มันนี่ ตำอันปลาแห้งแล้วมันมาคั่วใส่กันแม่จ้าใส่กระทะใหญ่ๆคั่ว โอ้ยขอโทษขออภัยเอี่ยมอย่าด่าข่อยเด้อข่อยจังซี่ล่ะจ้าซกมก อันน่ะ มันนี่ ก่อน บ่เป็นขั่วได้จ้ะเขาเอิ้นอีหยังก่อนล่ะผัดบ่ผัดหรือขั่วเนี่ยจะให้มันแห้งมานี่เป็นคล้ายๆแบบน้ำพริกแบบน้ำพริกตาแดงแบบน้ำพริกจังซั่นแม่จ้ะโอ้แซ่บข่อยเฮ็ดเป็นอยู่ เฮ็ดง่ายแต่ว่ามันใช้เวลาไงพี่น้อง บาดนี้เพิ่นมีอีกวิธีหนึ่ง ดอกผักขี้เหล็กแม่จ้ะดอกผักขี้เหล็กสานแหมบ่แม่นผักขี้เหล็กที่เฮาเอามาแกงผักขี้เหล็กสานนี่คนอีสานบ้านเฮาสิบ่ค่อยกินเพิ่นว่ามันตายเบี้ยแม่นบ่จ้ะมันนี่เป็นดอกใหญ่ๆสีเหลืองๆแม่จ้ะเพิ่นเอามาต้ม เพิ่นเอามาต้มแล้วเพิ่นมาสุบ กินได้พี่น้องดอกผักขี้เหล็กสานเหลืองๆนั่นข่อยก็เฮ็ดนำเพิ่นสมัยก่อนมันทุกข์มันยากเนาะอยู่กับพม่าบ่ เพิ่นก็สอนเฮ็ดกับข้าวมาล่ะบัดนี้ก็เฮ็ดนำเพิ่นเฮ็ดกับข้าวพม่าน่ะ บัดนี้เฮ็ดเป็นพี่น้องบัดนี้ยอดอัน นั้นคือกัน ยอดผักอีเศษผักอันเกษตรแม่ว่าผักเกษตรน้ำเด้ ผักกฐินแม่จ้ะบ้านเฮาเอิ้นผักกฐินนี่ผักเกษตรเนาะคนไทยเพิ่นเอิ้นผักกฐินแม่นบ่จ้ะแต่บ้านเฮาบ้านนอกเฮาคนอีสานอีหลีเพิ่นสิเอิ้น หมากผักเกษตรผักอีเศษแม่จ้ะนั่นล่ะ ยอดมันเด้เพิ่นเอามาต้มบัดนี้เอามาต้ม ต้มแล้วบัดนี้เพิ่นสิมาซอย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  ซอยซอยให้มันซอยละเอียดเลยเด้จ้ะ บัดนี้เพิ่นเอามาผัดผัดกับเนื้อกับหมูแซ่บพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเด้อข่อยไปเอาน้ำก่อน ข่อยเว้าดูโพดข่อยไปเอาน้ำก่อน อย่าเพิ่มรักหนีข่อยเด้อจ้ะอันอยู่ฟังข่อยสิโม้ให้ฟัง มื้อนี้เขาสิเป็นแมงโม่อีกแล้ว ข่อยสิเป็นแมงโม่ให้พวกเจ้าว่าสิโม่ให้พวกเจ้าฟังคักๆเลี้ยงทุกข์เลี้ยงยากพี่น้องพวกเจ้าทุกข์ยากคือข่อยบ่ โว้ยข่อยนี่ทุกข์ยากปากเปียกเลยพี่น้อง ไม่ได้โม้นะเรื่องจริง แม่นบ่พี่น้องเรื่องจริงไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ นั่นน่ะอันเอามาอันผัดแบบแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลีงึดหลาย พวกเจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเด้ออัน ผู้ใดที่แฟนคลับอยู่ทางพะเยาก็ได้ทางพะเยาอัน มันหลายไปยอดผักเกษตรมันสิอยู่นำเป็นป่าเป็นหยังเนาะมันหลายเด้จ้ะยอดผักเกษตรนำข้างทางก็หลายเพราะว่าคนพะเยาแท้ๆเพิ่นสิบ่ค่อยกิน เพิ่นสิบ่ค่อยกินปานใดเพิ่นสิมองข้ามไปคนพะเยาแท้ๆนั่นแต่ว่ากันคนอีสานไปอยู่พะเยาก็หลายเด้จ้ะ แล้วลองเฮ็ดกินแล้วจ้ะเอามาต้ม แล้วบัดนี้ ต้มให้มันสุกๆเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องไปมันบ่เปื่อยดอกป่ะอันยอดอัน ยอด ผักกระถินผักเกษตรไหมจ้ะมันเพราะมันผักเกษตรนะเปรียบยอดผักกระถินเนี่ยจ้ะแต่ว่าคนอีสานเอิ้นผักเกษตร อันเอามาต้มนะจ้ะต้มมันบ่เปื่อยจ้ะต้มไปโลดต้มโดนได้ก็บ่เปื่อยต้มค้างคืนหน่อยก็ได้ต้มแล้วเราเอาค้างคืนหน่อยไหมจ้ะยามมื้อเช้าเราก็เอามาให้มันสะเด็ดน้ำก็มาหั่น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 ละเอียดเอามาผัดใส่หมูผัดใส่หมูสับไหมจ้ะหมูสับหมูตอนแล้วแต่พวกเจ้าสิเฮ็ดผัดก็จั่งผัดกะหล่ำนี่จ้ะแซ่บแซ่บกว่าผัดกะหล่ำลองเฮ็ดเบิ่งเด้อบ่เชื่อ อีหลีข้อยเฮ็ดมาแล้ว นั่นละ สมัยก่อนนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยลำบาก เว้าเรื่องสมัยก่อนนี่ อันคันเที่ยนั่งกินข้าวอยู่น้ำตาก็ย้อยปกๆลงไปลงอันจานข้าวพุ่นเด้พี่น้องมันทุกข์หลายบ่มีเงินเด้ สมัยก่อนนี่ไปเฮ็ดงานนี่ ออกจากปั๊มแก๊สไปเฮ็ดอยู่อัน โรงงานเย็บผ้าอยู่ในตัวเมืองนั่นโอ้ยปั่นจักรยานไปตื่นตี 5ปั่นจักรยานน่ะเชื่อว่า ข้อยอยู่สันโค้งอยู่สันโค้งอยู่สันโค้งอยู่ดอกคำใต้อยู่สองหม้องบ่ล่ะบ้านย่าอยู่ดอกคำใต้แต่ว่าที่ข้อยอยู่นำป้าอยู่สันโค้งแม่นบ่ล่ะ บัดนี้อัน ปั่นจักรยานจากสันโค้งไป ตลาดสันโค้งมันสิมีสันโค้งเนาะอันตลาดสุวรรณแหมจ้ะตลาดสุวรรณสันโค้งหน้าวัดหน้าวัดแหมข้อยก็ลืมชื่อวัดแล้วมันโดนแล้วเนาะหน้าวัดสันโค้งล่ะเพิ่นสิมี อัน ตลาดอยู่หั้นยามเช้าข้อยก็ตื่นตี 5พุ่นเด้ตี 5ไปซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ไปขายบัดนี้ปั่นจากตลาดสันโค้งตลาดสุวรรณสันโค้งน่ะบ่แม่นตลาดสุวรรณอยู่อัน แถว แถวอันเชียงคำก็มีจ้ะบ่แม่นอยู่เชียงคำอยู่สันโค้งอัน ปั่นจากสันโค้งไปดอกคำใต้บัดนี้ไปตลาดดอกคำใต้ไปซื้อไส้กรอกไปซื้อนั่นซื้อนี่อีกเพราะว่าสันโค้งมันของบ่ครบมาล่ะต้องไปซื้ออยู่ อันดอกคำใต้อีกบัดนี้ปั่นจากดอกคำใต้ ไปในตัวเมืองพะเยาอีกพี่น้องพวกเจ้าคิดเบิ่ง19กิโลอ่ะ19กิโลเกือบ20กิโลปั่นซุมื้อเอา ปั่นไปปั่นไปจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยจนค่อยจ่อยหมด บ่ปั่นไปปั่นไปปั่นไปโอ้ตั้งหน้าตั้งหน้าตั้ง หนาวก็หนาวบัดนี้โอ้ยบ้านเฮาพะเยายังหนาวเนาะกำลังมือหมอกนี่ตี 5นี่มองบ่เห็นถนนเลยเด้พี่น้องมองบ่เห็นถนนเลย ซั่วไปฮอดหม้องเฮ็ดงานนี่เปียกมอดยอดพี่น้อง เปียกมอดยอดงึดหลายมันสั่นอยู่ปานลูกหมาอู้ยลูกหมาก็บ่ปานพี่น้องเอ้ย งึดหลายบัดนี้ครั้งมือพ่อรถอันคนที่รู้จักที่อยู่เพิ่นเป็นครูเนาะเพิ่นเป็นครูสอนอยู่ เพิ่นเป็นครูสอนอยู่ ในตัวเมืองพะเยานี่จ้ะบัดนี้เพิ่นไปสอนยามมื้อเช้าบัดนี้เพิ่นขี่รถผ่านเพิ่นเห็นเฮาปั่นจักรยานเพิ่นได้โตนไง เพิ่นก็ให้เฮานั่งจักรยานไป บ่แม่นให้เฮายกจักรยานขึ้นรถกระบะเพิ่นเพิ่นก็ไปส่งมาฮอดหม้องเฮ็ดงานก็มีครั้งมือยังว่าคันพ่อเพิ่นมันเถาะ คันศพที่เพิ่นนั่นเห็นเฮาปั่นจักรยานน่ะดีๆยังว่า คนเฮาเสียเพิ่นมีน้ำใจแม่นบ่ยังคิดเห็นเพิ่นอยู่เด้ งึดหลาย บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ <laughs> เว้าประสบการณ์นี่ให้ฟังว่านี่ล่ะคนเฮามันทุกข์มันยากปากเปียกแล้วก็ฮักกันไว้เด้อจ้าเด้อแล้วก็เวลาเฮากินข้าวหรือกินอิหยังเฮาอย่าสิกินถิ่มกินขว้าง นึกถึงเวลาเฮาบ่มีกินแล้วก็นึกถึงชาวนาเพิ่นเฮ็ดข้าวยากเย็นลำบากแฮ่งซุมื้อนี้ข้าวแฮ่งตกต่ำเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดอิหยังก็ตกต่ำเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเฮ็ดยางเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ตกต่ำหมดพี่น้อง อย่าจะไปกินถิ่มกินขว้างนี่ล่ะประหยัดได้เฮาก็ประหยัดเนาะจ้ะเนาะ มีหยังเฮาก็เฮ็ดกินกอกๆแก๊กๆคือว่าล่ะเนาะอย่าจะไปเบียดเบียนกันอย่าจะไปด่ากันอย่าจะไปซังกันฮักกันไว้เกิดชาติเดียวตายชาติเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาสิไปด่าเพิ่นเฮาไปด่าเพิ่นบ่ล่ะเฮาไปไสเฮาก็อายเพิ่นเด้ อายขายขี้หน้าคนก็สิเว้าพื้น ญาติพี่น้องเฮาก็สิอายแม่นบ่ล่ะจ้ะอย่าสิไปด่ากันฮักกันไว้ฮักกันไว้เด้อจ้ะเด้ออยู่เหมาะๆแม่ๆคือข่อยนี่เห็นบ่ข่อยก็อยู่เหมาะๆแม่ๆมีหยังข้อยก็กินมีข่อยก็กินบ่มีข่อยก็กินคือว่าน่ะพี่น้อง ถึงเวลาข่อยก็ไปเที่ยวถึงเวลาข่อยก็ไปช้อปปิ้งคือว่าน่ะถึงเวลาข่อยก็นอนถึงเวลาข่อยก็แล้วแต่เธอแม่นบ่ล่ะจ้ะเฮาบ่ต้องไป ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่บ่ดีสิ่งที่ไร้สาระเฮาอย่าสิไปเฮ็ดมันบ่ดีเฮาอยู่เงาะๆแม่ๆเฮาก็มีความสุขกับชีวิตกับครอบครัวเฮาเด้อจ้าเด้อไปดอกเดี๋ยวพวกเจ้าสิด่าข่อยว่าข่อยเว้าดู มื้อนี้ธรรมะอีกแล้วยามใดก็ได้เนาะงึดหลายโอ้ยอย่าด่าข่อยเด้อข่อยไว้คือว่าล่ะข่อยเห็นคนผู้ให้จังซี่ล่ะจ้าผู้ให้ดังแปะๆปึ้งๆแล้วแต่เธอคือว่าล่ะไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อหวัดดีจ้า